ก็สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาหาปลากันนะครับ 60 โล ก็เยอะพอสมควรครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ 60 โลนะครับ มีแต่ปลานิลครับ มาหว่านแหกันครับ ก็ระหว่างหาไปก็เราก็ย่างกินด้วยครับ มาเลยครับปลาสดๆครับ
ไหนแห
สดของจริงครับ คุณดิ้นเลย
เธอหน้าเฮ้ยดิ้นไปถึงไหนแล้ว
สดสดจริงครับอันนี้
ของสด สดสดจากไร่
ก็เหนื่อยๆแบบนี้ข้าวกับน้ำพริกครับ ปลาเผานี่สุดยอดเลยครับ มาทานด้วยกันครับ มาลองชิมปลากันครับ สดๆครับ ตัวใหญ่นี่ก็จะเผาใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ พอดีโรงเรียนอ่างห้วยยางนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากสทกิตนกุลรัตน์นะครับ เอาหาเงินเข้าโรงเรียนนะครับ คือเหมาบ่อนะครับบ่อปลานะครับ แล้วก็ให้
แค่มุมเดียวนี่นะครับ
ชาวบ้านนะครับมาหว่านปลาที่บ่อสทกิตนะบริจาคเข้าโรงเรียน 10,000 บาทนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาดู
ดีเลย
ทุกๆคนนะครับ มาหว่านปลา ตอนนี้พักเที่ยงก่อนครับกินข้าวนะครับ
เออเพื่อน
เดินถ่าย
เรามานะ
ตอนนี้เราก็ อันนี้เจ้าของช่องนะครับเจ้าของช่อง
ติดตามด้วยครับ
ติดตามด้วยติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วยครับขอให้ขึ้นฟีดแรงๆด้วยนะครับ
มาเดินถ่ายเลยก็ได้ครับเดินถ่ายดูบรรยากาศดูเลย แล้วก็แบ่ง
อันนี้บรรยากาศทั่วไปครับกำลังเผาปลาหน้าบ่อนะครับ
มาแล้วมาแล้วว่าฉันแก้หุ่นเลย
เดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศหว่านแหหาปลานะครับ อันนี้รอยเขากั้นดางไว้นะครับ จำกัดพื้นที่ในการหว่านแหนะครับ อันนี้ใครหว่านได้คือเอากลับไปเลยนะครับ พอดีท่านสทเขาบริจาคให้โรงเรียนแล้วครับ ก็ใครมาก็ได้คนละโล2 โล ตัว3ตัวก็แบ่งกันไปครับ พี่โชว์ปลาหน่อยครับ โอ้โหดู
ไอ้เค้กมึงปล่อยลงไปจ้ะมึงปล่อยลงไปจับมึงปล่อยเหลงไปจ้ะ เดี๋ยวจะไปจับ ปล่อยมันลงไปเลย
ก็อันนี้มีเรือสองลำนะครับ สะดวกในการหาปลานะครับ
มึงปล่อยเหลงไปเลยแล้วข้างก็ไปจับมันแค่นั้นเอง
มาจับมาเช็คดูครับได้กี่ตัวแล้วครับ
เรียกเทืองไม่ได้ต้องเรียกนาย หมดเลย20,000ไว้คืนขึ้น ตัว ไอโฟนก็แหวน
ตัวใหญ่ด้วย เอ้าประมาณ5 กิโลนะ
ไม่โอ้ยขาด
น่าจะเป็นไม้ตอไม้ครับ
ดูแหละ
ไม่ใช่ปลานะครับ
เจ๊ง
ไม่
5 โลน่ะตัวนี้ตัวยังใหญ่เลย
ไอ้ตอไม้ก็ขาเพื่อนกันเองครับ
ได้ขาละตัวขาละตัวสี่ห้าตัวมาเลยอ้าวมันจับขาแล้วกันล่ะ
ไม่
แบ่งให้สักห้าตัวเดี๋ยว10 ตัวเลยรอบนี้
ดูเอาไม้มาให้กูจ้ะ
ไอ้5 โลนี่ขาเพื่อนกันเอง เราเดินไปดูใกล้ๆกันนะครับ
แต่ที่ร้านหาปลาเนาะ
ขี่โบกูดอก เออ
กูยังไม่ได้ข่าว
ตอนหลัง
ล้อเก่งกูได้เนี่ย
ตอนที่ฉันมาโมได้เนี้ยฉันเก็บหัวได้มา ของที่ ไป
หน่วยให้กำลังใจนักหนุนเพียบ
ดอกกินน้ำออกจากเรือที่ตก
ตอนฉันกลับมาได้แล้ว 5,000
เลย ครับ
5,000นี่ก็ได้แบบกี่บาทเนี่ย
ก็20%
10,000กับ2,000เนาะ30,000เนี่ย
ไอ้นี่ได้20,000ตอนแรกไอ้นี่ได้10,000
หน่วยนับหนุนทางบกใช่ไหม
เฮ้ยปืน
หน่วยเพ่ง
ลอยน้ำได้ดีว่ะ ซื้อกิโลครับเอากิโลครับแต่ยกปลาให้หมอดูเบิ้ง
เขาบอก โอ้ ไม่เท่าบอกกูดอกเลย
ยกไม่ไหวจริงครับ
ยกดี
มันเกือบประมาณ60 โลครับ
ไหนป่า
เดี๋ยวเราไปดูใกล้
เคนะ
ๆยกดี
ยกไม่ขึ้น
โอเคนะ
ๆนะ
โอ้โห
ๆเต็มไปอะ
ไว้มึงได้อยู่มา
60 โล
ยังเขาบอกว่ายังไม่มา
เอาข้าวมากินครับ
เขากินก็เขากันเลย ผลงานครับ
ปนินตัวนี้ออกไปดู
มาครับมาทานข้าวครับ วันนี้เราก็เอาปลานิลมาเผา กินกับข้าวครับ วันนี้เราห่อข้าวกับน้ำพริกมาครับ
ลากเอาไป
ก็มีถุงปุ๋ย
อันนู้นถ่ายยังใหญ่ๆเยอะ
ไปถ่ายนู่นไป
ถ่ายแล้วครับ ถ่ายแล้วครับ
เทียบกับขวดโค้กขวดใหญ่
สนุกสนานเนาะ
อ๋อกำลังมีเลี้ยงเอาด้วย
แม่กูน่าจะลงไปเล่นน้ำกับพวกมึงใช่ป่ะ
นี่แหละคือไล่ปลานะครับ
กูอะไรสนุกทหารปลาน้องชายเนาะ
เออ เฮ้ยพ่อเป็นกองเชียร์เว้ย
หาปลาไปให้เราเมาดาเลย
มึงเอาน้ำอะไรไปหยอดหูมึง เคาะก็พอมึงหยอดหูมันน้ำอะไรก็ไม่รู้ไปหยอดใส่หู
ช่องเจ็ดบอกช่องเจ็ดบอก
ไอ้กันนี้ครับถ่ายทอดสดอยู่ช่องเจ็ดนะมึง เนี่ย
เอาช่องเจ็ด
กำลังถ่ายทอดช่องเจ็ดอยู่นะเว้ย
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด บอกแล้วบอกแล้ว ก็ถ่ายช่องเจ็ดแล้วนี่ ไอ้
ระวังระวังระวังสังกะสีกันด้วยได้นายเด้อ
เฮ้ยใครเสียเขียวนั่น ไอ้เคน ใครเอ้ยเนี่ยก็ถ่ายสดเด้อช่องเจ็ดเด้อ ดูดูดู
เราไปดูใน YouTube เด้อ
เออ
ติดตาม YouTube ด้วย
ติ ดหมดทุกคน
น่ะ
บอกเลย
เพื่อได้เมียเพิ่มอีก10 คน
แต่ระวังสังกะสีนะ
ระวังสังกะสี
เสียว
ระวังตัวเองด้วยดู
ระวังสังกะสีระวังขวดขวด
สารพัดอย่าง
โอ้เดี๋ยวเด็กน้อยมัน
บ่อมันนานแล้วเนาะ โอ้หลายปีแล้วไม่ได้ลงใน
แล้วก็ไล่ปลาเข้ามุม
หลายปีเจ้ะ
บ่อนี่นะ ปี
ก็คือกั้นด่าง
ก้อย
นั้นสูบแห่งแม่
เอ๊ะแต่ก้อยนี่มันเหมาแล้วเนี่ยไอ้นี่มันเหมา5-6 พันแต่ก่อน
อันนี้เรากั้นด่างเสร็จนะครับก็ต้องเอาพวกหญ้าพวกกิ่งไม้ออก เพื่อที่เราจะได้หาปลาได้ง่ายครับ หว่านแหจำกัดพื้นที่ครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเอาหญ้าออกเอากิ่งไม้ออก
อยากได้100คาราบาว
หญ้าเยอะมาก กว่าจะเอาขึ้นมาใช้เวลาเป็นชั่วโมง
พายเรือตัด ต้องคนพายเรือตัด เราตัดไม่ได้หรอก
ต้องใช้มีดตัดนะครับ แล้วค่อยเอาขึ้นทีละนิด
ตัดนี่ก่อน
ต้องเอาสอขึ้นมาทีนิดหน่อย
จะของเธอโทรถามไม่นี่ด้วย จะพลาด เออโทรหาไอเบียร์เลย
เอาหญ้าออกแล้วก็หว่านแหนะครับ
สาม ดึงขึ้นไปแล้ว โอ้ ออกเลย
ออกหมดเลย
ออกหมดเลย มันเป็นไม้ น่ะ
เร็วๆ เร็วๆ จะเดินมาแล้ว
พอแล้วเนี่ย ดอกไปเลย ไป เอาซะ เฮ้ ป้ากูว่ากูกันนะ หว่านแห
ไม่ถึงมาพุทธลำ
ไอเอ็มทำความสะอาด ไอเอ็ม ความสะอาด แผนกความสะอาดกัน
ว่าปลาชนซากออกไปแล้ว
นี่ดูไม้กลางไอ้เนี่ย
เกิดอาการหว่านปลาตากฝนนะครับ แล้วก็ไม่สบาย ทำงานไม่ได้อีก
ก็หว่านปลานอนไม่ได้อีก ออก
ผมแปดรอบแล้ว เขาไปเอามาที 30 40 รอบจะแค่
โอ้ย หว่านนี่ต้องไป
ให้ดา
ติ๊กส้ม ติ๊กส้ม
ติ๊กส้มข้างหลังอ่ะ
ติ๊กส้มข้างหลังอ่ะ โอ้ย แขนคุมยาก
มันฟ้าไม่เน่าเลย
ยามันมาก ปลาไหนที่เขา
ลองโชว์ดู โอ้ ไอ้ดังนี่ได้น้อยเนาะ
ก็พอดีครับ ปลาตอนนี้ มาครับ เรามาย่างปลากินกัน มาครับ ปลาย่างอบเกลือครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อาทิตย์หน้าเจอกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง jibbig thailand ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ